น้องโพเจ้าของสวนตัวจริง ชาคริตทำทุเรียนเองปีแรกบอกได้มากกว่าที่ตาเห็น เรียกว่าหายเหนื่อยไปเลยทีเดียวสำหรับพระเอกหนุ่มชาคริตแย้มนาม ที่หลังจากแต่งงานกับภรรยาสาวชาวจันทบุรี แอนภัทธิรา ชาคริตก็พักจากท่องบทละครไปจับจอบจับเสียมเข้าสวนอย่างเต็มตัว และช่วงนี้ได้ผลผลิตเริ่มออกสู่ตลาด ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้สวนทุเรียนจะโดนพายุทำให้เสียหายไปบ้าง แต่โดยรวมแล้วก็ได้ผลเกินคาด อย่างล่าสุดกับภาพทุเรียนที่เพิ่งตัดมาใหม่ๆ ที่ชาคริตสุดภูมิใจเพราะเป็นการทำทุเรียนเองปีแรก และได้ผลผลิตมากมาย ซึ่งคุณพ่อก็ได้ลงรูปน่ารักน่ารักที่ลูกชายสุดที่รักน้องโพถ่ายรูปน่ารักน่ารักกับทุเรียนที่เก็บได้ในปีนี้ ซึ่งชาคริตเขียนแคปชั่นไว้ว่าได้ฤกษ์ตัดทุเรียนสวนโป่งน้ำร้อนแล้วครับ มาช้าแต่สวยนะสวนสุดท้ายของปีสรุปได้มากกว่าที่ตาเห็นเยอะเลยทำทุเรียนเองปีแรก คุณพ่อว่าเก่งแล้วเพราะจากพระเอกดาราไปเป็นชาวสวน ลูกชายอย่างน้องโพก็เก่งไม่แพ้กัน ตัวแค่นี้แต่อึดมากจริงๆ เข้าสวนทีไรไม่เคยบ่นน่ารักสุดๆไปเลยลูก ขอขอบคุณภาพชาคริตแย้มนาม แอนภัทธิลา น้องโพ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ